แปด ผักโพแทสเซียมสูงผู้ป่วยโรคไตควรหลีกเลี่ยง โดยเฉพาะโรคไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ แล้วก็ระยะที่ ห้า ค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเราทานผักเหล่านี้เข้าไปค่าโพแทสเซียมสูงจะมีอาการเหนื่อยเพลียหัวใจหรือว่าชีพจรของเรานะคะทำงานผิดปกติเต้นผิดจังหวะเกิดขึ้นได้และถ้าสูงมากๆอาจจะได้ฟอกเลือดล้างไตได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับแปดผักวันนี้นะก็จะเป็นผักที่เราสามารถหาได้ง่ายๆทั่วไปเลยเนาะเพราะว่าบางท่านอาจจะเพ้อเร่อไปทานนะคะทำให้ค่าโพแทสเซียมสูงได้เนาะเราไปดูเลยค่ะว่าผักนะคะที่ควรหลีกเลี่ยงตรงนี้ก็คือเป็นปริมาณผักที่มีปริมาณสูงมากกว่า สองร้อย มิลลิกรัมต่อผัก หนึ่งร้อย กรัมนะคะหนึ่งเลยนะคะนั่นก็คือลูกยอค่ะลูกยอ หนึ่งร้อย กรัมโพแทสเซียมสูงประมาณ สองพัน มิลลิกรัมนะคะไม่ว่าจะเป็นเอาลูกยอมาทำอาหารหรือว่าเป็นน้ำลูกยอก็ตามนะคะอย่างที่สองค่ะผักโขม หนึ่งร้อย กรัมโพแทสเซียมสูงที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมค่ะ สาม ใบขี้เหล็กค่ะ หนึ่งร้อย กรัมโพแทสเซียมสูงที่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมค่ะ สี่ มันฝรั่งค่ะ หนึ่งร้อย กรัมโพแทสเซียมสูงที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิกรัม ห้า กระถินค่ะ หนึ่งร้อย กรัมโพแทสเซียมสูง สามร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมค่ะ แครอทนะคะ หนึ่งร้อย กรัมโพแทสเซียมสูงประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิกรัมค่ะ ผักแพ้วนะคะ หนึ่งร้อย กรัมโพแทสเซียมสูงที่ประมาณ สามร้อยหกสิบ มิลลิกรัม ถัดไปค่ะ ฟักทอง หนึ่งร้อย กรัมโพแทสเซียมสูงที่ สามร้อยสิบ มิลลิกรัมค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็คือบรอกโคลี หนึ่งร้อย กรัมโพแทสเซียมสูง สามร้อย มิลลิกรัมค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ผักเหล่านี้สังเกตได้ว่าจะเป็นผักสีเหลืองๆ ส้มๆ เขียวๆ หรือว่าพืชหัวนะคะ หรือว่าอะไรที่มันเป็นลูกๆนะคะ แบบนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มที่มีปริมาณโพแทสเซียมสูงเนาะ บางทีผักบ้านเราอาจจะไม่ได้มีเหล่านี้ แต่ว่ามันเป็นผักชนิดอื่นก็สังเกตที่ลักษณะและก็สีของเขานะคะ ถ้าเกิดว่ามีสีเขียวเข้มเหลืองส้มนะคะ หรือว่าอะไรที่มันสีส้มๆเข้มๆนะคะ หรือว่าเป็นพืชหัว พืชที่เป็นพวกบรอกโคลีอะไรแบบนี้นะคะ ที่เป็นหัวหัวเนาะ ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่าก็จะเป็นผักกลุ่มที่มีปริมาณโพแทสเซียมสูงนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไปเลือกทานผักกลุ่มที่มีปริมาณโพแทสเซียมน้อยถึงปานกลางเนาะ พวกผักกาดขาวกระหล่ำปีอะไรเหล่านี้ก็จะดีกว่านะคะ นอกจากที่เราจะหลีกเลี่ยงผักกลุ่มที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะ เราควรจะไปเลือกทานผักนะคะ ที่มีปริมาณโพแทสเซียมน้อยถึงปานกลางเพื่อที่จะทำให้ระบบขับถ่ายเราดีมากขึ้นนะคะ ก็เลือกให้ถูกต้องให้สอดคล้องกับค่าโพแทสเซียมในเรื่องของเราไตจะได้ไม่ทำงานหนักค่ะ และถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมทักมาที่ ไลน์ แอดอ้อมสารินีได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจอยากจะได้คู่มือกินดีไตดีคู่มือเล่มนี้นะคะ ไปมีติดบ้านไว้เนาะ เพราะว่าคู่มือเล่มนี้นะเอารวบรวมเรียบเรียงมาให้ทั้งหมดอ่าสาระความรู้สำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบครบถ้วนเลยนะคะ อยู่ในคู่มือเล่มนี้แล้วก็มี หนึ่งร้อยสี่สิบ เมนูอาหารหวานคาวนะคะ แนะนำไว้ให้นะ แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยค่ะ เป็นคู่มือแบบขนาด เอ สี่ นะ ด้านในจะเป็นแบบปริ้นสีทุกหน้าเป็นแบบอาร์ตมันเลยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ แอทอ้อมสารินีเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สามารถกดติดตามเพื่อรับสาระสุขภาพดีๆได้ทาง ไลน์ แอทอ้อมสารินี หรือที่แฟนเพจ Facebook คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติ หรือที่ช่อง YouTube คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่อ้อมมีการลงคลิปสาระความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ